กราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณอธิการบดีที่ได้ให้โยมโอนปัจจัยจำนวนมากมาให้เก้ากับผมเพื่อเป็นทุนในการ ออกหาเด็กๆเป็นค่าน้ำมันรถค่า อยู่ค่าฉัน ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนี้มีจำนวนมากถึงขนาดว่าจะต้องใช้ปีหน้าหมด ได้เลย แต่ว่ากับผมจะใช้ให้หมดภายใน2อาทิตย์นี้ โดยจะแบ่งให้กับสายที่หาช่วยก็คือสายพระครูธรรมาภิสมัย แล้วก็สายท่าน อาจารย์พระมหาวิศักดิ์ด้วยกับผม ด้วยมีกำลังใจก็เลยตอนนี้กำลังนั่งรถไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งบนภูเขาที่อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย เป็นหมู่บ้านที่เคยไปเป็นหมู่บ้านตชดโรงเรียนตชดที่เคยไปหาเด็กไว้แล้ว เด็กมีความสนใจที่อยากจะมาอยู่คนหนึ่งแต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้จึงต้องไปเองเนื่องจากอยู่ในป่าเขาติดชายแดนลาวก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปอยู่ครับ กราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับผม